สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็นะครับคลิปวันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมา สอนรับเพชรฟรีนะครับ ถึง 1,100 เพชรกันเลยทีเดียวนะฮะในเกมนี้นะครับ ส่วนวิธีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมนะ โอเคครับ ก็เจ้า 1,100 เพชรนี้มาจากไหนนะครับ ก็มาจากใน quest นี่แหละครับนะก็ให้เพื่อนๆนะครับไปดูที่ Doodlepedia นะครับ Doodlepedia ตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนหาครับ ก็เพื่อนๆจะต้องมีเจ้านี่นะครับ เจ้ารีโพเนี่ยฮะ แล้วก็พัฒนาเป็นลีซานะครับ มันจะมี task ของเจ้าลีซานะครับ ก็คือ Max Friendship Level Up 15 ครั้ง Knock Out 100 ครั้งนะครับ ก็จะได้มา 550 เพชรนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเสร็จไปแล้ว ก็คือเจ้ากิมเมเลออนนะครับ ก็คือติดพิษพวกนี้นะครับ ติดพิษเนี่ย 50 ครั้งนะครับ แล้วก็ Max Friendship แล้วก็ Level Up 10 ครั้ง ก็จะได้มาอีก 550 gem เป็น 1,100 gem อย่างง่ายเลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้ผมว่าน่าจะต้องมีเพื่อนๆสงสัยครับ แล้วไอ้ Friendship เนี่ย มันทำยังไง แล้วก็มันเช็คยังไงใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันเช็คยังไง แล้วก็วิธีการเพิ่มค่า Friendship ด้วยฮะ แล้วก็โอเคนะครับ ผมลืมบอกไปนะฮะว่าไอ้เจ้า quest ของลีซาเนี่ยเผื่อเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออแล้ว level cap มันตันแค่ 25 เนี่ยจะทำยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆจะต้องไปซื้อ level down cube นะครับ ลูกละ 200 บาท หาง่ายๆฮะ ก็เดินเข้ามาในนี้ครับ แล้วก็กดไปที่เจ้า Shopkeeper เนี่ยฮะ แล้วก็เลื่อนหาเลยครับ level down cube ก็สามารถใช้ level down cube ได้เลยนะครับ ลดเลเวลสามารถลดลงได้เหลือ5เลเวลนะครับ อันนี้คือสูงสุดเท่าที่มันทำได้แล้วก็จะทำให้ quest เราเสร็จง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ร่างของเจ้าตัว Doodle ของเราเนี่ย มันจะไม่วิวัฒนาการถดถอยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้ครับผม โอเคครับนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของ Friendship ครับ ค่า Friendship เช็คยังไงก็เข้ามาที่Doodle Station นะครับ ตรงเมือง ตรง Crossroad นะครับ โอเค มันชื่อว่าอะไรนะแกไฟโรดมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็มาคุยกับเจ้าคนนี้ครับ เนี่ยแล้วเขาจะเช็ค ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างเรากับ Doodle ของเรานะครับ แล้วก็ให้เราเลือกตัว ที่เราจะต้องการดูว่าเราวัดค่า friendship เท่าไหร่แล้ว ก็กดไปเลยฮะ ถ้าเกิดว่าค่า friendship เต็มนะครับ มันจะเขียนอย่างนี้ฮะ มันจะบอกว่าเรา ทั้งสองเนี่ยเป็น แบบสุดยอดเพื่อนรักกันเลยนะฮะ โอเค อันนี้คือค่า friendship เต็มแล้วนะครับ ส่วนวิธีการเพิ่มค่า friendship นะฮะ ก็ให้เรานะครับ มีเจ้าตัวนี้ด้วยฮะ อยู่ไหนวะ นี่ครับเจ้าตัวนี้ฮะอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ Friendship Ribbon ฮะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ ค่า Friendship เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใส่เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดจะเพิ่มค่า Friendship โอเค ส่วนวิธีจะเพิ่มค่า Friendship นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ จะต้องไปตีเทรนเนอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือจะไปตีมอนป่าก็ได้นะครับ แต่ว่ามอนของเราเนี่ยจะต้องเอาออกมาเดินเล่นด้วยนะครับ มันถึงจะเพิ่มได้ ไวมากขึ้นนะครับ สรุปก็คือมีอยู่ประมาณ 2 ข้อหลักๆนะครับ ก็คือเอามอนของเราออกมาเดินเล่นนะครับ คือเอาไว้ช่องแรกเลยนะครับ แล้วก็ เอามอนของเราเนี่ยไปตีมอนป่านะครับ ตีเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่า Friendship ก็จะขึ้น เองจะเต็มเองนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย